สวัสดีครับ วันนี้เราไปดู 4 เทคนิคง่ายๆ ในการเลือกเพื่อจัดการกับอีเมลในแอปเมลของ iPhone และ iPad ที่ทำได้ง่ายๆ ให้เราเลือกอีเมลเพื่อทำเครื่องหมาย ย้ายหรือลบทิ้งได้อย่างรวดเร็วทันใจ ไปดูวิธีแรกกันเลยครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปเมลขึ้นมา จากนั้นแตะคำสั่งแก้ไข จุดวงกลมตัวเลือกจะแสดงขึ้นมาด้านหน้าของอีเมลทันที อยากเลือกอีเมลไหนแต่เลือกได้ง่ายๆ โดยด้านบนจะแสดงตัวเลขให้ทราบว่าเราเลือกไปกี่รายการ เมื่อเลือกแล้วในเมนูคำสั่งด้านล่าง เราสามารถเลือกทำเครื่องหมาย ย้ายหรือทิ้งได้ตามต้องการเลยครับ วิธีที่ 2 ในการเลือก ในหน้าจอนี้เมื่อเราแตะคำสั่งแก้ไข นอกเหนือจากการแตะแล้วเลือกแต่ละอีเมลที่ต้องการ เพื่อนๆยังสามารถแตะวงกลมด้านหน้าแล้วลากนิ้วเพื่อเลือกอีเมลเรียงต่อกันไปได้อย่างรวดเร็วทันที ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ เลือกได้สะดวกรวดเร็วมาก ถ้าต้องการยกเลิกก็สามารถแตะแล้วลากขึ้นแบบนี้ ง่ายมากๆเลยครับ วิธีที่ 3 ถ้าต้องการเลือกอีเมลทั้งหมดก็ทำได้ง่ายมาก ในหน้าจอแสดงรายการอีเมลเมื่อแตะแก้ไข ให้แตะคำสั่งเลือกทั้งหมดที่อยู่มุมบนซ้าย เพียงเท่านี้ก็สามารถเลือกอีเมลทั้งหมดได้ง่าย ๆ จะลบอีเมลทั้งหมดทิ้งก็ทำได้อย่างรวดเร็วทันใจเลยครับ วิธีที่ 4 วิธีนี้ทำได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว ในหน้าจอแสดงรายการอีเมล ให้ใช้ 2 นิ้วแตะบนอีเมลแล้วลากนิ้วลงมาเพื่อเลือกอีเมลที่เรียงต่อกันได้อย่างรวดเร็วทันที ไม่ต้องแตะคำสั่งแก้ไขก่อนให้เสียเวลาเลยครับ จะเลือกหรือยกเลิกการเลือกก็ใช้ 2 นิ้วแตะแล้วลากขึ้นหรือลงได้ง่าย ๆทำได้อย่างรวดเร็วสุดๆ เลือกอีเมลที่เรียงต่อกันได้ไวทันใจเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็น 4 วิธีง่ายๆ ในการเลือกอีเมล เพื่อนๆ สามารถนำไปใช้งานบน iPhone และ iPad กันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ